Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดี
พบกับรายการ Rakball Live นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ วันนี้อยู่สองคนอีกแล้วครับผมอบเชยครับ
ครับผม ต้นเมืองแคนครับ
ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปผลบอลเลยครับ
ครับผมฟุตบอลรายการ Community Shield นะครับระหว่างเชลซีแชมป์
อ่า
เอฟ เอ ครับแล้วก็เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ
ครับผม
แล้วก็ปรากฏว่าเชลซีพ่ายให้กับแมนซิตี้ไปสองประตูต่อสาม
ครับ
เชลซีได้ประตูนำก่อนจากเฟอร์นันโดตอเรสในนาทีที่สี่สิบ
อ่า ครับผม
นะครับ
ครับ
และหลังจากนั้นมาสามนาทีเชลซีต้องเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนจาก
ครับผม
อิวานโนวิชโดนใบแดงหลังจากไปย่ำอเล็กซานเดอร์โคโลลอฟนะครับ
อ่า
ก็หลังจากนั้นมาครับครึ่งหลังก็เป็นแมนซิตี้ที่ครองเกมได้มากกว่า
อ่า
โดยได้ประตูตีเสมอจากยายาตูเล่นะครับในนาทีที่ห้าสิบสาม
ครับผม อ่า
และหลังจากนั้นครับ แมนซิตี้ได้ประตูอีกสองประตูจากคาร์ลอสเตเวสแล้วก็ซาเมียนาลีครับ
ครับผม
เชลซีมาได้ประตูปลอบใจ
อีกหนึ่งประตูปลอบใจ
จากไบอันเบอร์ทานไบอันเบอร์ทาน
เด็กสำรองที่ลงมาครับผม
ครับผม ครับอีกรายการหนึ่งครับเป็นฟุตบอลเยอรมันซูเปอร์คัพนะครับระหว่างบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ
ครับผม ครับ ดอร์ทมุนด์
นัดนี้เตะกันที่อาริอันอารีนา
หลังยาวของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก
ครับผมบาเยิร์นมิวนิกก็ได้ประตูขึ้นนำสองประตูจากมาริโอมันชูคิดนะครับนาทีที่หกแล้วก็โทมัสมุลเลอร์นาทีที่สิบเอ็ดนะครับ
อ้าว อ้าว อ่าก่อนที่แชมป์บุนเดสจะมาได้ประตูปลอบใจจากโรเบิร์ต
โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าตัวเก่ง
อ่า ครับผม
ก็จบเกมครับบาเยิร์นก็เอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง
อ่า
ครับมากันที่ฟุตบอลกระชับมิตรบ้างนะครับ
ครับผม
ก็ลิเวอร์พูลครับขวัญใจมหาชนก็เอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปสามประตูต่อหนึ่งครับ
ครับผม อืม
โดยได้ประตูจากสเตอร์ลิงนะครับแล้วก็ลูคัสเลว่านี่กลับมาแล้วแล้วก็
อืม เห็นยิงง่ายๆเลยนะลูคัสเลว่ายิงลูกเนี้ย
ครับผมแล้วก็แอนดี้คาร์โลครับก็ไม่รู้ว่า
ครับผม อันนี้ยิงดีหรือไม่ดีไม่รู้ครับแต่ประตูรับไม่อยู่กระเฉาะเข้าประตูไป
คุณซื้อ ครับผมแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็มาได้ประตูปลอบใจจากซิดนีย์แซมในนาทีที่เจ็ดสิบห้าครับจบเกม
ได้ประตูปลอบใจ อืม ครับผม
ลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านเอาชนะ
เอาสามหนึ่ง
ครับเลย
อ่ะ
เส้นไปสามประตูต่อหนึ่ง
ครับอาร์เซนอลบ้างครับ
อาร์เซนอลเมื่อคืนโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับ
รู้ เคยรู้
ก็เอาชนะ เอฟ ซี โคโลนไปศูนย์ประตูต่อสี่ครับโดยได้ประตูจากนี่เลยโทมัสเฟอร์มิเลนในนาทีที่เจ็ด
ครับผม ครับผม อ่า
แล้วก็ กองหน้าตัวใหม่
ครับ
ลูคัสโพโดสกี้นะ
โปรเดกี้ยิงทีมเก่าด้วยพูดง่ายๆอันนี้สังหารทีมเก่าแล้ว
จุดโทษครับนาทีที่สิบห้าแล้วก็ ครับแล้วก็มาได้ประตูที่สองของตัวเองอีกในนาทีที่สี่สิบสี่นะครับแล้วก็ปิด
โอ้โหยิงคุณยิงสองเลย
ปิดท้ายกับเซวินโยนะครับนาทีที่หกสิบสามถือว่า
ครับผม อ่า
ฟอร์มโดดเด่นมาก
ความรู้ความรู้
ยิงทีมเก่าด้วยไม่รู้ว่ากั้นมานานหรือเปล่า
ครับผม อัดอะไรกับทีมเก่าอ่ะ
ครับผมจบเกมครับอาร์เซนอลก็บุกไปเสมอชนะ
ชนะ
เอฟซี โคโลนถึงถิ่น
ขาดลอย
ศูนย์ประตูต่อสี่ใน
ครับผม
ฟุตบอลกระชับมิตรครับถ้ามาดูที่ลีกเอิงฝรั่งเศสบ้างครับเมื่อคืนมีเตะกันคู่นึงแล้วก็เป็นผลว่าแรง
ครับ ครับผม แรง
ก็แพ้ให้กับมาร์เซย์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
แรงอะไรครับแรงเยอะป่ะ
ไม่ใช่ครับแรง
ไม่ใช่ครับ
แรงแลน
แรง
เก่งอะไรเนี่ยประมาณนี้แหละฝรั่งเศส
ครับผม ฝรั่งเศสสั้นๆง่ายๆอ่ะ
ครับผมครับข้ามมาดูที่ของไทยบ้างนะครับฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนก็เตะกันห้าคู่
ครับ ครับผม
เอสซี จี เมืองทองครับก็พลิกเอาชนะ พัทยาไป
ชุดมัน
สามประตูต่อสองครับพลิกคือไม่ใช่พลิกผลพลิกนะคือพลิกแซงขึ้นมาจากพิชิตพงษ์เฉยชิวครับ
ครับผม เออ ครับผมก็ยิงประตูแซงขึ้นมาชนะได้นะครับผม
ครับผม ก็อีกคู่หนึ่งครับชลบุรีก็เอาชนะ เอ็น ซี เพื่อนตำรวจไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูจากอาทิตย์สุนทรพิษนะครับก็คนขอนแก่นนะคนนี้
อ่า ก็เอาเลยครับคนบ้านเดียวกับคนต้นเมืองแคนใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมจำได้ครับคนขอนแก่นมีแต่คนเก่งๆครับ
รู้สึกว่าจะโยกย้ายหลายครั้งแล้วเนี่ยอาทิตย์สุนทรพิษ
ครับผมถูกยืมตัวไปก็
ครับ
เยอะพอสมควรครับ
อ่า
กับอีกครั้งอีกทีมหนึ่งครับเป็นเวอร์ชนยูไนเต็ดก็เสมอกับเชียงรายสองประตูต่อสอง ที ที เอ็ม เชียงใหม่ก็เสมอกับอาร์มี่ยูไนเต็ดสองประตูต่อสองแล้วก็โอสถสภา
ครับ อืม
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบก็แพ้กับสมุทรสงคราม เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
เจนิมพุทธอืมนะบุกไปชนะเกมนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ครับอ่ะหมดยังไปที่ข่าวไว้ไหม
ข่าวกันเลยดีกว่าครับเมื่อคืน
ครับผม
ก็ ไม่รู้ว่าแฟนแมนซิตี้จะดีใจหรือเสียใจนะครับเพราะว่า
ส่วนผมต้องมีว่าต้องมันต้องมีส่วนหนึ่งที่ต้องแบบเสียใจอ่ะ
<laughs> ครับก็ สื่อในอังกฤษเขาประโคมข่าวนะบอกว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้
อ่า
ได้ปัดข้อเสนอเป็นจำนวนเงินสี่สิบล้านปอนด์จาก
อืม
พี ปารีสแซงต์แชร์แมง
เออ
ยอดทีมเงินนาจาก
มหาเศรษฐีของลีกเอิง
ลีกเอิงฝรั่งเศส
ครับ
ในการขอซื้อตัวเกียโนมาริโอบาโลเตลลี่
อืม อ๋อเอาไปเกียนที่นู่น
เอาไปเกียนกับซา
คือจะไปเกียนอยู่กับอ่าสลาตันนั่นเหรอ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่า ยืนยันเองเลยนะบอกว่าแมนซิตี้
โน
ปฏิเสธด้วยเหตุผลว่ามัน
โน
มันชินี่
ยังมีประโยชน์กับทีมอยู่
บอกว่าถ้าปล่อยเกียนโอไปจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเจ้าตัวจะประกาศลาออกจากตำแหน่งทันทีคือลูกรัก
อ่า ไปด้วย โอ้โหอันนี้ขู่ ขู่มากมายนะครับขู่
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ บาริโอบาโลเตลลี่ยังอยู่ในถิ่นเอติฮัดต่อไป
อ่า เพราะตอนแรกก็เห็นมีข่าวบอกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเกียนเยอะเหลือเกินจะทอมันซิตี้ใส่หัวไม่เอาแล้ว
ครับผม
ไปมามามาตอนนี้บอกเฮ้ยถ้าออกไปออกด้วยเออ
ครับ
เอาดิเอากับเขาดิ
ครับก็
เห็นเห็นฟอร์มเก่งจากยูโรไง
ใช่ครับก็อนาคตยังอีกไกลนะครับเพราะเจ้าตัวก็ยังอายุยังน้อย
เออ ครับผมอายุยังน้อย อืมนะ
ครับผมข่าวพี่อบแล้วครับ
อ่ามาที่ข่าวพูดถึงแมนซิตี้ใช่ไหม
ครับ
ไม่รู้ข่าวนี้เกิดขึ้นได้ไงครับไวมากไม่มี
ไม่มีข่าวลือข่าวอะไรมาก่อน
ไม่มีข่าวลืออะไรข่าวโผล่มาให้เห็นเลยครับล่า
ลือก็เป็นทีมอื่น
เออแต่ล่าสุดนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับในการคว้าแจ็คล็อกเวลนะครับกองกลางดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษและของสโมสรเอเวอร์ตันฮอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับ
ครับผม
มาร่วมกับทีมด้วยสัญญาห้าปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะได้จ่ายค่าตัวให้กับเอเวอร์ตันเป็นจำนวนเงินสิบห้าล้านปอนด์หรือว่าเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาท
ครับผม
แล้วก็มาอยู่ภายใต้รางเอติฮัดได้สวมเสื้อหมายหมายเลขเบอร์สิบเจ็ดโอ้โหก็นะเป็นข่าวที่ช็อกดูช็อกน่าดูเพราะว่าไม่มีวี่แววว่าจะจะจับจะเซ็นอะไรสักอย่างกับคนนี้เลย
ครับ ครับผม ครับ
อ่าอยู่ๆก็โผล่มา
เพราะก่อนหน้านี้ก็ลอตเวลก็มีข่าวกับแมนยู
อ่าเออแมนยู
ที่อยากได้ตัวไปนั่นเลยแล้วก็เชลซีด้วย
ใช่ แมนยู
และ และล่าสุดนี่แหละครับเซ็ตแมนซิตี้ครับ
แมนซิตี้ ปาดหน้าเฉยครับ
ครับผม
<laughs> อ่ะมาถือว่าเป็นข่าวดีกับแชมป์แต่คอมมิวนิตี้ชิล
ครับผม
ที่ได้แชมป์ไป
ก็มีตัวเลือกในแดนกลางอีกคน
เพิ่มตัวเลือกแดนกลางเพราะว่าแดนกลางตอนนี้ก็แกเรตเบลลี่ก็ฟอร์มก็ไม่ค่อยสู้ดีนะ
ครับผมเราผมว่าฟอร์มดีนะลอตเวล
ครับไม่ค่อยได้ลงด้วย อืมแต่รอดเวลน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงแทนนะ
ครับ
อนาคตเบลลี่อาจจะ <laughs> รู้ครับคงต้องรู้ตัวเองแน่
ครับผมดาวรุ่งด้วย
อ่ะมาอีกข่าวครับเป็นข่าวของสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับมีข่าวบอกว่าได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเฟอร์นอนอาร์นิต้านะครับแบ็กดาวรุ่งของอาเจกอัมสเตอร์ดัมนะครับในในลีกของฮอลแลนด์
ครับผม
ก็ ตกลงค่าตัวกันได้ที่แปดล้านยูโรหรือว่าสามร้อยยี่สิบล้านบาท ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าเป็นไปตามนี้นะ แบ็กดาวรุ่งวัยวัยยี่สิบสามปีนะครับที่ตกเป็นข่าวอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสเปอร์ไก่ได้ทองนะครับ เป็นนักเตะที่ว่าถือว่ามีเป็นแข้งที่สารพัดประโยชน์นะเล่นเล่นแบ็กได้แบ็กซ้ายได้แล้วก็มาขยับมาเล่นกองกลางได้
ครับ
ก็สองทีมดังเนี่ยเขายื่นให้แปดล้านปอนด์แต่ปฏิเสธแต่ขายแปดล้านยูโรอ่าเงินแปดล้านยูโรแค่สามร้อยยี่สิบล้านบาทแต่เงินแปดล้านปอนด์เป็นเงินสี่ร้อยล้านบาทอ่าห่างกันเยอะ
ปฏิเสธสี่ร้อย
เออปฏิเสธสี่ร้อย
รับสามร้อยยูโร
อ่า ก็ไม่รู้ว่ามี เงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมเปล่าเพราะว่าอาจจะถูกใจอย่างอื่นก็ได้
ครับ ครับผม
ครับผมอ่ะมาอีกข่าวนะครับเป็นข่าวของ ไปนู่นเลยครับเยอรมันก็เกี่ยวกับทีมของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
ครับผม
ที่เมื่อคืนได้รองแชมป์นะครับซุปเปอร์คัพ ก็มีรายงานข่าวว่ามาโก้ร้อยร้อยนะครับอ่านว่าอย่างไงนะ
มาโคร้อย
มาโก้ร้อยนะครับก็คือเป็นอดีตนักเตะของโบรุสเซียมึนเซนกลัด
ครับผม
ที่ย้ายมาอยู่กับดอร์ทมุนด์ก็ล่าสุดนะครับเจ้าตัวได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของเยอรมันไปครอง
ครับผม
หลังทำผลงานได้ดีทีเดียวนะครับกับ ต้นสังกัดใหม่ในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ โดยได้รับเสียงโหวตไปถึงสองร้อยสิบเจ็ดคะแนนนะครับเอาเอาชนะทั้งชินจิคากาวะที่ย้ายไปอยู่แมนยูนะครับก็แบบทิ้งขาดเลยทีเดียวไม่เห็นฝุ่นไม่เห็น นอกจากนี้ครับยังมีประกาศรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีด้วย แน่นอนครับผู้จัดการทีมแชมป์บุนเดสฤดูกาลที่ผ่านมาก็ย่อมเป็นของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ
กุนซือดอร์ทมุนด์
กุนซือของดอร์ทมุนด์นั่นเอง
ครับผม
ครับผมก็คว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมไปครองนะครับผม อ่ะหมดแล้ววันนี้มีโปรแกรมไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
อ่าวันนี้ไม่มีโปรแกรมก็เดี๋ยวว่า อาทิตย์หน้าก็คงจะมีบอลเตะ
ครับผม
เพราะว่าจะกลับมาคึกคักคึกคืนอีกครั้งนึงครับ
อีกครั้ง กลับมานอนดึกอีกครั้งครับ
กับฤดูกาลใหม่ ครับผมอ่ะ วันนี้เราสองคนต้อง
คงพอแค่นี้
ครับผมต้องลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่กับรายการ
Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.